วีบ้าบอคอของพ่อ เกือบ ทำไมไม่อยู่ตรงนี้ อะไร อาร์เอดีเอ็กตบเพื่อนโดน มาสวัสดีครับผมอยู่ผมนุ้ยเน็กแล้วก็
นิ้งนะคะ
อ่าก็เราไม่ได้มาเล่นเกมอะไรกันแบบนี้นานแล้วนะฮะวันนี้เราเคยเล่นเขาเรียกว่าอะไรวงล้อใน
วงล้อ
มือถือไปแล้ว
ใช่
อันนี้ก็เลยเอาออกมาเป็นตัวเป็นๆเดี๋ยวนะ
วงล้อแบบทำเองตัวเป็นๆ
เออเอียงหน่อยเอียงหน่อยอ่าโอเคก็เดี๋ยวเรานั่นแหละเราก็จะไม่ ลิ้นก็เป็นแล้วเนี่ย
แล้วก็จะมาหมุนวงล้อ
ผมอาจจะอึนๆนะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยผมเพิ่งไปฉีดยามาฉีดยาแบบเติมหยอดเลยนะพอดีเจ็บท้องนะฮะ กินอะไรไม่รู้
กินเป๊ปซี่เยอะ ไม่ต้องกินอะไรไม่รู้
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเดี๋ยวเขาจะด่าเราไปกินน้ำเขาแล้วเจ็บท้อง
กระเพาะไง โรคกระเพาะ
อ่ากินเยอะมันไม่ดีน้ำอัดลมอะนะ โอเคมาคุณกับผมใครจะเล่นก่อนวิธีก็คือถ้าเกิดว่าผมสุ่มอะไรไปใช่ไหมปั๊บอย่างเช่นนะปั๊บผ่านเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรเลย ล้อเล่นล้อเล่นอ่าถ้าเกิดผมได้ถ่ายรูปทุเรศลงเฟซเนี่ยผมก็ต้องทำอ่าถ้าเกิดว่าผมได้เลียหัวเข่าผมก็ต้องเลียหัวเข่านี่อ่าเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดว่าผมได้ SEX ก็ <laughs> ปิดกล้องไปนู่น <laughs> เจ็บท้องกูก็ไหวไหมกินยาแล้วพร้อมมีแรง
เดี๋ยวตบหน้าหงายไปนู่นเลย
<laughs> เฮ้ยเขาเรียกว่าเป็นของขวัญวิเศษโดยพิเศษนะนานๆทีโอเคไหม
มาแล้ว
สิบปีละครั้งเจ็ดปีนี่น่าประมาณสองครั้งอยู่นะเนี่ย
แล้วคนละกี่รอบแบบหมุนเนี่ย
ไปเรื่อยๆได้ไงจนกว่าจะเบื่อ
มีงี้ด้วยเหรอ
<laughs> มาเป่าให้ชุมก่อนหนึ่ง
แล้วยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุ่ม
เอ้ยถือว่าเข็ม
ไม่ได้ เอาใหม่ <laughs> ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุ่ม
<laughs> อ่ามึงนี่โง่ไม่เคยจำจริงๆ <laughs> กระดาษก็แต่กระดาษไม่อย่างนั้น
เออ
มา
คนรักเดียวไง
ถือว่าผมต้องสุ่มก่อนแล้วว่าคุณดูสุ่มก่อนวะเนี่ยผมใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเค
คนชนะให้สิทธิ์สุ่มก่อน
ก็คือมันจะมีทั้งที่แบบสุ่มแล้วเราได้ผลประโยชน์กับสุ่มแล้วเราเสียผลประโยชน์นะครับทุกคนครับ
ใช่
อ่าหนึ่งสองสามอ้าโอ้โห
หมุนเบาๆหน่อยได้ไหม มันจะพัง
โคตรไม่แข็งแรงเลยวงล้อบ้าแล้วเนี่ย SEX ไปเลยเพื่อนได้จบแบ็คขนพ่อมึงดิ ไม่เอาขนกูยิ่งเยอะด้วย
อุ๊ยมันหมุนกลับ มันหมุนกลับ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยหมุนเด้อโอเคโอเคหยุดดิหยุดแล้ว
ถ่ายรูปทุเรศลงเฟ
ไม่ไม่ไม่เอาวันแรกไหมอันนี้มันหมุนไงไอไอตรงนี้มันอาจจะเอียงไง
ซ ได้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 
ใช่ไหมเอาเอาแรกดีกว่าเอาแรกนะทุกคนเพราะว่าไอวงล้อของพวกเรามันทำมาไม่ได้มาตรฐานมันก็เลยจะเอียงเอียงหน่อยนะไปปะ
ใช่ แป๊บเดียว
สุดท้ายผมโดนแบ็คโคนไป มาขอแขนแล้วกันนะดู
ตรงนี้สิ
ทุกคนดูขาผมโอ้โหเป็นขา
เอาตรงขาตรงนี้ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เอ้ยมันก็ยาวเหมือนกันนะขอแขนเถอะ
แขนตรงนี้ไม่ได้ต้องแขนตรงนี้
เชี่ยนี่เองเดียวนะขอร้องเออ
ถ้ามันออกนะ
เออเยอะไปโอ้โหตายตายกูตาย
อยู่นิ่งๆสิ
อุ้ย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 กาวโคตรติดอะอะไรของมึงเนี่ยทำไมอันแรกมากูได้ไม่ดีเลยวะ
ดวงไม่ดีไงวันเนี้ย
กูไปโดนเข็มฉีดยามาแล้วกู
เห็นไหมตุ๊กแกงทักเลยแหละมึงดวงไม่ดี
กูยังมาโดนแว็กอีกเหรอ นี่
ติดแน่นๆ
ไม่ต้องแน่นพอแล้วพอแล้วขอร้อง
จะจะดึงเองหรือให้นิ้งดึง
ดึงเองดิเออมึงอะดึงดิ นิ้งอ้า
ว้ายอะไรอ่ะมาสองเส้นเอง
มันเจ็บมันเจ็บ
มึงเป็นเหงื่อ มันเลยไม่ติด
ใครกูบอกแล้วมึงติดตรงนี้ตรงนี้มันเป็นเหงื่อไงเรื่องมือไม่รู้เสร็จละ
บอกให้ติดขาไม่เอา
ไม่รู้ไม่รู้ตาคุณตาคุณเอาเร็ว
อะไรวะ
เออเนี่ยเห็นไหมทุกคนครับผมว่ามันสนุกดีนะใครอยู่กับฟงกับแฟนอะไรเงี้ย
ขอหมุนเบาๆนะ
เออใครอยู่กับฟงกับแฟนสามารถเอาแบบเอาไปทำเล่นกันได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอียงกันเนี่ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปมึงเกือบโดนเกือบโดนกู
ถ่ายรูปเล่นลงเฟซ
เอออันนี้มึงต้องโดนเอง เอาโทรศัพท์มานะผมจะถ่ายรูปให้ดูนะ คุณไปรอดูในเฟซนะ มันอาจจะลบหรือเปล่าไม่รู้นะหนึ่งสองสามอ่า โอเค ในรูปแล้วนะ เจอกันในเฟซมัน
ทำไมหน้าเหลือแค่นั้นน่ะ
มาตามผมนะฮะขอ เอส ซี เอ็กซ์ ลูกขอเนี่ยลงแบบเนี้ยปั๊บแบบเนี้ย
ไม่ได้เดี๋ยวมันไหลกลับ
ไม่หลายนี่นี่ เอส ซี เอ็กซ์ อยู่ได้ เอส อี เอ็กซ์ อยู่ได้ใครบางทีน้องๆอาจจะงงว่าอะไรวะพี่ เอส อี เอ็กซ์ น้องไป search Google ดู <laughs> แล้วรู้เลยว่าพี่อยากได้มา
อันนี้ทดลองนะอันนี้ไป
มา
ไปละไอ้ที่หมุนก็ไป
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตามที่หมุนนะตามเฮ้ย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 เอาตามที่หมุนนะตามที่หมุนคิดคิดคิดเอาตามที่หมุนด้วยหมุนเขาเรียกว่าไม่ใช่หมุนแค่วงล้อใหญ่อะที่หมุนมันหมุนตามด้วย
ด้วยละ กูไม่เคยเห็นอะกูเพิ่งเคยเห็นเนี่ยที่เนี่ย
มามาคิด เฮ้ย
มาอันนี้
เอส อีเอ็กซ์ เอส อี เอ็กซ์ อยู่ไม่ได้เอื้อม เอานะคุณนะปั๊บ
อืม
เอ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะแบ็คโคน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 เอาตามวงล้อตามวงล้อเอาที่แบ็คมาที่แบ็คมาผมจะเอาขนคอคุณ
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เอามันเป็นเหงื่อเนี่ยมันไม่ติดหรอก
เฮ้ย เฮ้ย อ่าโอเคโอเคเอาหลังแขนดีกว่าเออนี่เอาที่ไม่มี
มันไม่มีขนเนี่ย
เออว่ะขนมึงไปอยู่ไหนหมดฮะ
หัวซ่อนหมดแล้ว
เดี๋ยวพี่จะไปค้นหา
เฮ้ยอย่าเอายาวดิโกงว่ะ
เท่ากันเลยเท่ากันเลยดึงกันนะหนึ่งสองสาม อืม
อุ้ยเจ็บ
ไม่ออกไม่เห็นออกมาเลยคุณแสดงหรือเปล่าเนี่ย
แต่เจ็บ ไม่ไม่แต่มันเจ็บมันเจ็บ
ใช่เหรอมันแสดง
นี่ไงขนออกมาหนึ่งเส้นไงกูว่าแล้ว
เอ๊ะอะไรวะเนี่ยเอามาแวกเนี่ยฮะเอาเอาตาคุณเอา
ใช่
เอาตาผมเหรอ
เออ
โอเคมาผมแค่ เอส เอ็กซ์ ปุ๊บจบคลิปเลยแค่นั้นเพราะผมต้องการสิ่งนี้คุณไม่ให้ผมมาอุ้ยเจ็ดปีนี่สองครั้งเองเนี่ยหนึ่งสองสาม
สองครั้งคูณพัน
อุ้ยบ้าบอคอหอยพอก <laughs> เกือบไปทำไมไม่อยู่ตรงนี้
อะไรวะไม่มันไม่ได้เนี่ยมันอยู่แบบครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะ
เรียงหัวเข่ามันมันมันเอียงมาทางนู้นนิดนึง
เอาคุณก็ต้องเลียหัวเข่าแล้วสิงั้นอ่ะเอาเอา
<laughs> โอ้ยเอาจริงเหรอวะ
จริงเลียหัวเข่า เย้ หน้ากู
ใครเป็นคนคิดไอ้พวกนี้วะเนี่ยเป็นคนดูนะคนดูทุกคนช่วยคิดนะเนี่ยต่อไปเกิดมีวงลงวงล้ออยากให้แบบมีอะไรมาเล่นอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เดี๋ยวเรามาสร้างวงล้อใหม่นะฮะแล้วก็มาเขียนเพิ่มแล้วกันไป
กูเนี่ย ได้มา หมุนยังไงให้มันเร็วๆอ่ะ
หมุนแรงๆไง อ้ายคิด
อะไรวะทำไมมันไม่แรงเลยอ่ะ
คุณหมุนไม่เป็นเองอ่ะมามามา เอ้ย
เอาเร็วๆเร็วๆ
คืนนี้เปิดไม่ได้ เอ ที เอ็กซ์ ก็ต้องมีแล้ววะ ถ่ายเสร็จต้องมีแล้ววะมาฮะทุกคนครับขอแค่มาหยุดตรงนี้ เอ ที เอ็กซ์ เนี่ยจบเลยเพื่อนเพื่อน เอ ที เอ็กซ์ เพื่อน ทีเดียวเพื่อน S มา เอ ที เอ็กซ์ เลยไปแล้ว
ผ่านต้องหมุนแบบ
ได้ไหม ได้ไม่ได้ ตบโอ้โห คุณจะตบที่ไหนคุณบอกก่อน
ตบที่ตรงนี้แล้วกัน
อ้าวโอเค <laughs> อ่ะไอ้ตบนี้ได้
ไม่เอาไม่เอาจะตบตรงนี้
<laughs> โอเคอ่ะนี่มันไม่กล้าตบหน้าผมนะ
หนึ่ง
อ๋อ
เจ็บมือด้วย
ตบหน้าดีกว่าอีกแบบนี้นี่กูเริ่มไม่อยากได้
ใช่
เอ ดี เอ็กซ์ แล้วกูเริ่มอยากได้ตบเหมือนกันเนี่ย หนึ่งสองสามมานี่ต้องหมุนตรงนี้
มึงอย่าถ่ายรูปทุเรศลงเฟซ
<laughs> ทำไมกูต้องทำด้วย
มาต้องโดนโดนก็ต้องโดนเหมือนกัน
เดี๋ยวทุกคนไปรอในเฟซด้วยกันไว้ผมไทยทำหน้าไงทุเรศผมทำยังไงก็หล่อ
มา ไม่ต้องทำก็ทุเรศอ่ะ
เออโอเคนะโอเคนะโอเคนะไอ้สัตว์มองไงกูอีก
ลงพร้อมกันเลยได้ไหม
ได้ลงพร้อมกันมาตาคุณเร็วมึงแรงอาร์เอทีเอ็กจบเพื่อนจบ จบแล้วนะครับทุกคนครับ
กูก็อยากได้ X S E X
แต่สิ่งนี้ให้ทุกคนดูไม่ได้หรอกนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อนดิ่งแล้วมีอะไรอีกเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปใหม่มาทุกวันเก้าโมงห้านาทีนะฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะกันนะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายมาเร็วไอ้เร็วเร็ว